รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะคะพี่เป็นเดทผ้าไหมสลาฟนะเนื้อผ้าจะเบานะคะตัวนี้เนื้อผ้าลื่นเย็นค่ะพี่ผ้าจะเป็นอัดย่นนิดๆนะสวยมากๆค่ะตัวนี้ไหมสลาฟเบาลื่นเบาเนื้อลื่นนะคะพี่เนื้อเย็นใส่สบายเนื้อผ้าไม่มีซับในนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าไม่ยืดนะงานค่ะพี่จะเป็นคอปกแบบนี้นะแล้วก็กระดุมมุกตรงนี้นะคะพี่สวยมากๆแกะได้จริงด้วยแขนใส่สบายเลยค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบนะแล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้ค่ะพี่กระเป๋าตรงนี้ทั้งสองข้างนะกระเป๋าลึกนะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆค่ะพี่ตัวนี้นะแนะนำเลยผ้าเบาลื่นเย็นใส่สบายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่มีซับในเนื้อผ้าไม่ยืดตัวนี้นะคะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบสองนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วนะตัวนี้นะคะหน้าผ้าห้าสิบสองความยาวสี่สิบห้านิ้วนะคะพี่แขนยาวสิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยนะเป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะพี่รุ่นนี้นะพิเศษค่ะพี่ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่เอาไปแค่สองสามเก้านะพี่ตัวนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนะคะพี่ความยาวสี่สิบห้านิ้วนะแขนยาวสิบเจ็ดนิ้วนะคะพี่ตัวนี้นะแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยผ้าดีมากๆค่ะพี่ให้พี่นะสองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งค่ะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสด้วยนะคะพี่ขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาถ้าพี่สั่งย้อนหลังนะคะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีนะคะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ตัวนี้จะขอเรียกสีกรมนะตรงริ้วตรงนี้มันจะเป็นสีกรมนะคะพี่แบบนี้นะให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นนะริ้วเป็นกลมเทามันจะสลับกันนะคะพี่แบบนี้นะนะคะขอเรียกสีกรมจะได้เรียกง่ายๆนะคะพี่เอาไปแค่สองสามเก้าค่ะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีชมพูนะมันจะเป็นริ้วชมพูแดงตัดกันอย่างนี้ขอเรียกชมพูนะคะตัวนี้นะถ้ารับตัวนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะตัวนี้นะพี่จะได้ตัวนี้ค่ะ สีนี้จะเรียกสีเขียวนะและสีสุดท้ายและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตรงริ้วมันจะเป็นสีเทาดำนะขอเรียกสีดำนะคะพี่ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ผ้าดีมากๆค่ะพี่ผ้าไหมสลาฟนะผ้าดีเลยให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ นี่นะสีดำค่ะ ต่อไปค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะตัวนี้จะได้สีเขียวนะ ถ้าตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวค่ะสีนี้นะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าชมพูนะคะพี่จะได้ตัวนี้นะ สีชมพูค่ะใส่พับแขนสวยๆได้เลยนะคะพี่สวยมากๆตัวนี้และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่ให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้ค่ะพี่